นักศึกษาและปัญญาชนชาวไทยที่รัก บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะกลับใจ เชิญเชื่อในพระเยซู และหันกลับมาหาพระเจ้า สวัสดีครับ ในพระธรรมลูกาบทที่ 15 เราได้พบสาเหตุ 3 รายการที่น่ายินดี โดยผ่านคำอุปมาต่างๆ คือคำอุปมาลูกแกะหาย เงินเหรียญหาย และบุตรหาย ทั้งสามอย่างเหล่านี้เมื่อหายไป ตอนนั้นผู้เลี้ยงแกะผู้หญิงและบิดาโศกเศร้าและเสียใจมาก แต่ทีหลังได้พบแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็รู้สึกชื่นชมยินดีมาก ซึ่งไม่สามารถที่จะประสบได้ในบนโลกนี้นะครับ ความชื่นชมยินดีเหล่านี้เปรียบเทียบกับความยินดีในโลกนี้ไม่ได้ เป็นความชื่นชมยินดีบนสวรรค์ ซึ่งเมื่อลูกแกะกลับใจเชื่อพระเยซู ตอนนั้นผมกับสมาชิกโบสถ์ทุกคนดีใจมาก รวมถึงทูตสวรรค์ด้วย ความยินดีเช่นนี้เราไม่สามารถพบจากกิจกรรมต่างๆในโลกนี้ได้นะครับ อย่างเช่น เราชอบดูบอลใช่ไหมครับ เพื่อที่จะมีความสุข เมื่อวันเสาร์นี้มีแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างปารากวัยกับเกาหลีนะครับ เกาหลีชนะ 2-0 แต่ไม่เห็นยินดีเท่าไหร่ เพราะญี่ปุ่นชนะบราซิลนะครับ ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นไม่เคยชนะบราซิลแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ในทวีปเอเชียทีมชาติเกาหลีเท่านั้นเป็นประเทศที่ชัยชนะบราซิลนะครับ แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ได้ชนะบราซิลแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมาทีมชาติเกาหลีก็แพ้บราซิล 5-0 นะครับ มันทำให้แฟนฟุตบอลเกาหลีโมโหมากนะครับ แล้วก็ไม่ยอมไปเชียร์ ก็เลยเมื่อวันเสาร์วันที่ 14 นะครับ ผู้ชมดูบอลก็มีจำนวนน้อยมากนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อทีมชาติเกาหลีก็แพ้นะครับ ก็ทีมชาติญี่ปุ่นต้องแพ้นะครับ ถ้าทีมชาติญี่ปุ่นชนะก็ทำให้รู้สึกไม่พอใจนะครับ โมโหด้วย ความยินดีทางโลกมันชั่วคราวและไม่สมบูรณ์นะครับ แต่เมื่อผู้เลี้ยงแกะได้พบลูกแกะที่หายไป ตอนนั้นผู้เลี้ยงแกะรู้สึกดีใจมาก แล้วจัดงานเลี้ยงกับเพื่อนบ้านด้วย เมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจที่แผ่นดินสวรรค์พวกทูตสวรรค์ดีใจเช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลายอยากจะประสบความชื่นชมยินดีเช่นนี้ไหมครับ หัวข้อพระวจนะของวันนี้คือคำอุปมาเรื่องบุตรหายไป ข้อจดจำนั้นลูกาบทที่ 15 ข้อที่ 24 เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก พวกเขาต่างก็มีความรื่นเริงพระวจนะของวันนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความเป็นจริงของการดำรงอยู่ของมนุษย์ซึ่งสูญหายจากพระเจ้าพระเจ้าคือต้นกำเนิดของชีวิตเราทรงเป็นพระผู้สร้างเราพระเจ้าทรงเป็นแหล่งชีวิตของเราถ้าอย่างนั้นเราเป็นใครนะครับใช่ครับเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเช่นเดียวกับที่ปลาไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้หากปราศจากน้ำมนุษย์เราก็เช่นเดียวกันไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้หากปราศจากพระเจ้าตอนนี้ท่านทั้งหลายติดสนิทกับพระเจ้าไหมครับหรือห่างไกลจากพระองค์ผู้ที่ห่างไกลจากพระเจ้าเป็นผู้ที่ตายในสายพระเนตรของพระเจ้าในข้อจดจำนี้คุณพ่อของบุตรหายไปนั้นเป็นพระเจ้าลูกชายออกจากบ้านอยู่ห่างไกลกับบิดาเป็นมนุษย์ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าตอนนั้นเป็นเหมือนคนตายแล้วนะครับแต่วันหนึ่งเขากลับใจแล้วกลับมาหาบิดาเขาบิดาวิ่งออกจากบ้านแล้วยินดีต้อนรับลูกชายเขาแล้วก็บอกว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นอีกเห็นไหมครับแม้ลูกเขาไม่ได้ตายบิดาบอกว่าบุตรชายเขาตายแล้วแต่เป็นขึ้นอีกโดยกลับมาหาพระเจ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าคิดและสำคัญหากท่านทั้งหลายยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวประเสริฐและยังไม่ได้กลับใจเชื่อพระเยซูแสดงว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ตายแล้วทางด้านจิตวิญญาณเหมือนปลาที่ปราศจากน้ำนะครับเพียงแต่หายใจอยู่และกินข้าวอยู่เท่านั้นแต่ทางด้านจิตวิญญาณท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ตายแล้วนะครับไม่สามารถที่จะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ตกนรกเสียในที่สุดจริงๆแล้วกำลังอยู่ในนรกอยู่ก็ว่าได้นะครับต่อไปนี้เป็นเรื่องย่อสั้นๆของพระวจนะของวันนี้คือลูกชายคนหนึ่งเพื่อในกับการดำรงอยู่ที่บ้านคิดว่ารูทีนมันเหมือนกันทุกวันทุกวันไม่สนุกเขาจึงขอมรดกไว้ล่วงหน้าจากคุณพ่อเมื่อได้รับแล้วออกเดินทางไปสู่ดินแดนอันไกลลูกชายทำอะไรเมื่อได้รับเงินก้อนโตเขาก็กินเหล้าจัดปาร์ตี้ทุกวันทุกวันตอนนั้นเขามีเพื่อนเยอะนะครับแต่วันหนึ่งความอดอยากมาเยือนเงินก็หายหมดไปเขาอุตส่าห์หางานทำแต่ไม่มีนะครับในที่สุดต้องทำงานเลี้ยงหมูคงกินก็ไม่พอต้องแย่งกับหมูด้วยตอนนั้นเขานึกถึงคุณพ่อและบ้านของเขาเขาตระหนักว่าตนเองเป็นคนบาปหนาและร้องไห้ด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งเขากลับใจคือยอมรับตนเองเป็นคนบาปหนา แล้วก็กล้าตั้งใจกลับไปยังบ้านของคุณพ่อ ประเด็นสำคัญของคำอุปมาของวันนี้คือกล้าตั้งใจกลับใจทำอย่างนี้ไม่ค่อยง่ายนะครับ เพราะว่าจนป่านนี้หลายคนก็รู้ว่าตัวเองทำผิดแต่ไม่กลับใจ ไม่ตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ คนเช่นนี้เป็นคนน่าสังเวชและไม่มีความสุข เพราะว่าสำหรับคนบาปนั้นคนที่จะกลับใจไม่มีสันติสุขในใจ มีสำนึกผิดบาปอยู่เสมอ และท้ายที่สุดตกลงในไฟนรกเสีย กรุณาอย่าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นจริงใจของผมต่อพวกปัญญาชนไทย อย่างไรก็ตามบุตรชายที่อยู่ห่างไกลกับบิดาสำนึกผิดบาปด้วยน้ำตา แล้วก็กล้ากลับไปหาบิดา บิดาก็ยินดีต้อนรับลูกด้วยความยินดีโดยจัดงานเลี้ยงฉลอง ทั่วทั้งเมืองต่างยินดีก็เช่นเดียวกัน เมื่อคนบาปแม้แต่คนเดียวกลับใจเหล่าทูตสวรรค์ในสวรรค์ยินดีอย่างล้นเหลือ บิดาไม่ได้ตำหนิลูกชายที่กลับมา มีความยินดีมาก และกลับมามีชีวิตอีก เพราะลูกชายเคยตายไปแล้ว และกลับมีชีวิตอีก เขาหายไปแล้ว และได้พบอีกครั้ง ท่านตายแล้วหรือยังท่านหลงทางอยู่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเชิญรีบกลับใจใหม่ขอให้มีกำลังใจ และหันกลับมาหาพระเจ้าเถิดแล้วพระเจ้าจะทรงต้อนรับท่านด้วยความยินดี อาเมน ผมก็เคยตายแล้วหลงทางนานพอสมควร ผมหลงทางอยู่ในความบาปสุดท้ายถูกกำหนดให้ตกนรกเสีย แต่พระเจ้าทรงส่งผู้เลี้ยงแกะมาหาผม ผู้เลี้ยงแกะนำผมไปหาพระเจ้า ขณะที่ผมศึกษาพระคัมภีร์ ผมก็ค้นพบได้ว่าผมเป็นคนบาปหนาที่สมควรได้รับการพิพากษา หากไม่ได้พบผู้เลี้ยงแกะและไม่ได้ศึกษาพระคัมภีร์ ผมคงไม่สามารถรู้เรื่องของวันนี้ได้นะครับ คือการพบตนเองเป็นคนบาปหนานี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมขอแนะนำให้ท่านทั้งหลายศึกษาพระคัมภีร์ ในค่ายซัมเมอร์ปี 1986 ผมได้พบกับพระเยซูเป็นการส่วนตัว ซึ่งถูกตรึงไม้กางเขนเพื่ออภัยบาปของผม แทนที่จะกล่าวโทษบาปของผม พระเยซูทรงอธิษฐานว่า พระบิดาเจ้าข้าขอทรงอภัยโทษให้พวกเขาเถิด เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ ผมร้องไห้มากขอบคุณพระเยซูที่ได้ทรงไถ่บาปโดยสละพระโลหิตของพระองค์ แล้วตั้งใจที่จะติดตามพระเยซูในฐานะสาวกของพระองค์ และบัดนี้ในฐานะมิชชันนารีผมกำลังแบ่งปันคำพยานชีวิตผมกับท่านทั้งหลาย นักศึกษาและปัญญาชนชาวไทยที่รักบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะกลับใจ เชิญเชื่อในพระเยซู และ หันกลับมาหาพระเจ้า เวลาเหลือไม่มากนะครับ ขอให้พวกปัญญาชนไทยเชื่อในพระเยซูและกลายเป็นสาวกของพระองค์ วันที่พวกท่านกลับใจและหันกลับมาหาพระเจ้า วันนั้นจะเป็นวันแห่งความยินดีอย่างยิ่งสำหรับพวกท่าน ผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์และอยากจะเข้าร่วมนมัสการกับเรา เชิญติดต่อได้นะครับ พระเจ้าทรงอวยพร
พระองค์ดี